ระหัดวิดน้ำโบราณ ผูกพันกับวิถีการเกษตรของคนโคราชมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะวิถีวัฒนธรรมของการทำนา ภูมิปัญญาโบราณที่ชาวนาในแถบลุ่มน้ำลำตะคอง ได้อาศัยธรรมชาติของการไหลของสายน้ำ ดึงน้ำจากที่ต่ำขึ้นไปยังที่สูงกว่าได้ ซึ่งภูมิปัญญาอันล้ำค่านี้เคยพบมากในแถบลุ่มน้ำลำตะคอง แต่ปัจจุบันนับวันใกล้จะสูญหายไร้ผู้สืบทอด สำนักศิลปะและวัฒนธรรมจึงร่วมกับอาจารย์วุฒิเดช ครจำนงค์ ศิษย์เก่า ปกศรุ่น ห้า วิทยาลัยครูนครราชสีมา เพื่อจัดสร้างระหัดวิดน้ำโบราณในบริเวณสระน้ำใกล้กับเรือนโคราช และในการนี้เองก็ได้เล็งเห็นคุณค่าขององค์ความรู้และภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นในระหว่างการจัดสร้าง จึงได้มีความเห็นร่วมกันในการดำเนินงานโครงการจัดการความรู้ในประเด็น ถอดรหัส ระหัดวิดน้ำ เทคโนโลยีชุมชนคนโคราช การดำเนินงานเน้นการศึกษารวบรวม จัดเก็บและเผยแพร่องค์ความรู้ เกี่ยวกับการจัดสร้างระหัดวิดน้ำโบราณ เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ขับเคลื่อนไปพร้อมกับงานบริการวิชาการแก่ชุมชนอีกด้วย โดยมีการแสวงหาองค์ความรู้จากช่างผู้เชี่ยวชาญเรื่องระหัดวิดน้ำ นั่นคือลุงยนต์จากบ้านวังวนอำเภอสูงเนิน ซึ่งท่านเป็นช่างผู้ตีรหัสหลังนี้ และท่านอาจารย์สุชาติพิมพันธ์ ผู้ออกแบบและปรับปรุงโครงสร้างของระหัดวิดน้ำ ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของสระน้ำในมหาวิทยาลัย และนอกจากนี้ยังมีการไปศึกษาดูงาน ณ พิพิธภัณฑ์ไทยดำ บ้านนาป่าหนาด จังหวัดเลย แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า การดำเนินงานจึงต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยเน้นการแสวงหาเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาบูรณาการการจัดการความรู้ เพื่อสร้างการเข้าถึง การแบ่งปันและการแลกเปลี่ยน ดังนี้ การประยุกต์ใช้งานโปรแกรมสำเร็จรูป เพื่อสร้างแบบจำลองเสมือนจริง เพื่อพัฒนาสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบสามมิติ การใช้งาน Google Street View เพื่อให้ผู้ชมสามารถชมระหัดวิดน้ำโบราณจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในมุมมองต่างๆได้ การจัดทำวิดีทัศน์รวบรวมองค์ความรู้ แนวคิด และขั้นตอนการก่อสร้าง การจัดทำแบบจำลองหรือโมเดลของระหัดวิดน้ำโบราณในอัตราส่วน หนึ่งต่อสิบ เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ที่ผู้ชมจะสามารถสัมผัสรายละเอียดต่างๆได้อย่างใกล้ชิด การจัดทำเว็บเพจเพื่อรวบรวมองค์ความรู้และขั้นตอนการทำงาน เผยแพร่องค์ความรู้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท โคราชมิวเซียม ดอท คอม การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นพร้อมกับการทำงานไปกับทีมออกแบบและทีมช่าง ทั้งจากการพูดคุยและร่วมดำเนินการ ซึ่งทำให้เกิดผลงานอย่างเป็นรูปธรรม รวมถึงบุคลากรมีความเข้าใจในกลไกการทำงานของระหัดวิดน้ำโบราณหลังนี้ ซึ่งบุคลากรของสำนักศิลปวัฒนธรรม ก็จะยังคงเรียนรู้จากการให้บริการแก่ผู้มาเยี่ยมชม และจะยังคงส่งเสริมการถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน รวมถึงจะได้นำข้อมูลมาพัฒนารูปแบบการให้บริการ และวางแผนการพัฒนาในอนาคตต่อไป